สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องราคา300 บาททุกองค์อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็ได้พระมาเล็กน้อยนะคะ พี่ๆนะ ให้พวกพี่ได้ดูได้ซื้อหากันเลยนะคะ ราคา300 บาทนะคะ พี่ๆนะ300 บาททุกองค์เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกค่าส่ง50 บาทนะคะ พี่ๆ โอนผ่านธนาคารจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะอันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะ พี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ใครสะดวกทักช่องทางไหนทักช่องทางนั้นได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ไม่รอช้ากันเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ มากันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นอุปคุตไม่ทราบที่เลยนะคะ พี่ๆนะ นี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ เผื่อพี่ๆถูกใจนะ ทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆนะ อาจจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆเก่าสวยงามเลยนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังเลยนะคะ ของตรงปก 100% เลยนะคะ พี่ๆทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีตอบทุกข้อความเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่2เลยนะคะ รายการที่2นะคะ เป็นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆนะ ปั๊มเก่าๆเลยนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะ ใครเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ชอบสะสมพระของหลวงพ่อเดิมนะ จัดไปได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ราคา300 บาทเองนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ใต้ฐานนะคะ พี่ๆ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะคะ แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ นี่เลยนะ พี่ๆคนไหนถ้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่3กันเลยนะคะ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ พี่ๆ นี่เลยนะคะ หลวงพ่อเงินองค์นี้เก่าเลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะ เก่าสวยงามเลยนะคะ เผื่อใครชอบสะสมพระเก่าๆนะคะ พี่ๆนะ หรือว่าแล้วแต่คนมองเลยนะคะ ว่าเก่าสวยขนาดไหนนะ บางคนอาจจะมองว่าไม่เก่าก็ได้นะคะ พี่ๆ แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ราคา300 บาทนะคะ พี่ๆ โอนผ่านธนาคารจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ นี่เลยนะ ใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะคะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะคะ มารายการที่4เป็นเหรียญรับสมเด็จหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะเหรียญรับสมเด็จ มากันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นอุปคุตไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะ นี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะเผื่อพี่ๆถูกใจนะ ทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆนะอาจจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดบ้างนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังเลยนะคะของตรงปก 100% เลยนะคะพี่ๆทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะยินดีตอบทุกข้อความเลยนะคะต่อไปมารายการที่2เลยนะคะ รายการที่2นะคะเป็นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะปั๊มเก่าๆเลยนะคะของหลวงพ่อเดิมนะใครเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะชอบสะสมพระของหลวงพ่อเดิมนะ จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะราคา300 บาทเองนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะใต้ฐานนะคะพี่ๆได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะคะแล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ นี่เลยนะ พี่ๆคนไหนถ้าสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่3กันเลยนะคะ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะหลวงพ่อเงินองค์นี้เก่าเลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะเก่าสวยงามเลยนะคะ เผื่อใครชอบสะสมพระเก่าๆนะคะพี่ๆนะหรือว่าแล้วแต่คนมองเลยนะคะว่าเก่าสวยขนาดไหนนะบางคนอาจจะมองว่าไม่เก่าก็ได้นะคะพี่ๆแล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ราคา300 บาทนะคะพี่ๆ โอนผ่านธนาคารจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ นี่เลยนะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะคะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะคะ มารายการที่4นะคะเป็นเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆนะ นี่เก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะของวัดบ้านไร่นะคะหลวงพ่อคูณนะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดตามหาเหรียญแบบสวยๆเก่าๆถูกใจถูกใจพี่ๆนะคะนี่เลยนะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปก 100% เลยนะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะเหรียญเก่าสวยงามเลยนะต่อไปมารายการที่5เลยนะคะ มารายการที่5เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้ออันปาก้านะคะพี่ๆนะเหรียญนี้สวยงามเหมือนกันเลยนะคะเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญเก่าสวยงามเลยนะคะเผื่อจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างนะคะ นี่เลยนะ พี่ๆทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ ยินดีตอบทุกข้อความเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะ ต่อไปมารายการที่6กันเลยนะคะ มารายการที่6นะคะเป็นหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ๆองค์นี้นะเก่าๆกันเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะ ชอบสะสมพระเก่าๆนะคะนี่เลยนะราคาแบ่งปันด้วยนะคะราคา300 บาทนะคะพี่ๆใครสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะใครไม่สะดวกเล่นไลน์โทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะพระเก่าสวยงามเลยนะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะต่อไปมารายการที่7กันเลยนะ รายการที่7นะคะเป็นพระอุปคุตเก่านะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อสำริดไม่ทราบที่เลยนะคะหรือใครทราบที่หรือว่าชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะพระเก่าๆเลยนะคะหาได้ยากเลยนะราคาแบ่งปันแบบนี้นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆกันเลยนะเผื่อจะถูกตาพี่ๆคนไหนบ้างนะคะนำไปบูชานำไปสะสมแล้วแต่พี่ๆเลยนะคะ ราคา300 บาทจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่8เลยนะคะ รายการที่8เป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะเก่าเลยนะคะเนื้อออกขาวนวลๆนะพี่ๆนะ ใครเป็นสายสมเด็จห้ามพลาดเลยนะคะเก่าสวยขนาดนี้นะแล้วแต่คุณมองแล้วแต่คุณชอบเลยนะคะว่าเก่าสวยขนาดไหนนะ นี่เลยนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะ ของตรงปก 100% เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่9กันเลยนะคะ มารายการที่9นะคะ เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้สวยงามเลยนะคะ เก่าสวยเลยนะ พี่ๆคนไหนสนใจทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่เลยนะคะ เหรียญองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆราคา300 บาทเองนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะ ราคาจับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่10เลยนะคะ มารายการที่10นะคะ เป็นพระผงกรรมฐานนะคะ กรรมฐานหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ เป็นพระผงกรรมฐานของหลวงปู่โตะนะคะ ใส่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะ เก็บผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ พระสวยงามเลยนะคะ พี่ๆนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ ของตรงปก 100% เลยนะคะ หรือว่าถ้าหนูอัพคลิปไปแล้วไม่ชัดพี่ๆทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีตอบทุกคนเลยนะคะ ทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ พี่ๆนะ พร้อมจัดส่งเลยนะคะ นี่เลยนะ สวยงามเลยนะคะ พระผงองค์นี้นะ ต่อไปมารายการที่11เลยนะคะ มารายการที่11เป็นเสือของหลวงพ่อวงนะคะ พี่ๆนะ เสือองค์นี้เก่าๆกันเลยนะคะ ราคา300 บาทนะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะ จับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ พี่ๆใครสั่งเก็บปลายทางบวกค่าส่ง50 บาทเองนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ พี่ๆนะ เสือหลวงพ่อวงองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ สวยงามเลยนะคะ พี่ๆเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบก็จัดไปได้เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ทักมาได้ที่ไลน์ได้เลยนะ ต่อไปมารายการที่12เลยนะคะ รายการที่12เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้เก่าสวยงามเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ ของตรงปก 100% เลยนะคะ พร้อมจัดส่งเลยนะคะ พี่ๆนะ ใครสั่งเก็บปลายทางบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทเองนะคะ ราคา300 บาทนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้นะคะ300 บาทเองนะคะ นี่เลยนะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ พี่ๆ ต่อไปมารายการที่13เลยนะคะ มารายการที่13เป็น สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะ มารายการที่11เป็นเสือของหลวงพ่อวงนะคะพี่ๆนะเสือองค์นี้เก่าๆกันเลยนะคะราคา300บาทนะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะราคาไม่แพงเลยนะจับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆใครสั่งเก็บปลายทางบวกค่าส่ง50บาทเองนะคะ ไม่แพงเลยนะคะพี่ๆนะ เสือหลวงพ่อวงองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่ๆเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะชอบก็จัดไปได้เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะทักมาได้ที่ไลน์ได้เลยนะต่อไปมารายการที่12เลยนะคะ รายการที่12เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ๆนะองค์นี้เก่าสวยงามเลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปก 100% เลยนะคะ พร้อมจัดส่งเลยนะคะพี่ๆนะใครสั่งเก็บปลายทางบวกค่าส่งเพิ่ม50บาทเองนะคะ ราคา300บาทนะคะพี่ๆนะองค์นี้นะคะ300บาทเองนะคะ นี่เลยนะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่13เลยนะคะ มารายการที่13เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะใครเป็นสายสมเด็จห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆนะเก่าสวยงามเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดจะชอบนะคะชอบสะสมสมเด็จเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆนะองค์นี้เนื้อออกขาวๆนวลๆนะคะพี่ๆนะหนูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ พี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะใครไม่สะดวกเล่นไลน์นะคะก็โทรเบอร์สายตรงมาสั่งซื้อได้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะสมเด็จเก่าๆสวยๆกันเลยนะเผื่อจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดบ้างนะคะราคาไม่แพงเลยนะราคา300บาทนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่14เลยนะคะ มารายการที่14นะคะเป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นเนื้อดินไม่ทราบที่เลยนะคะแต่เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะคะองค์นี้นะ นี่เลยนะคะ เนื้อออกมันๆเลยนะคะ ราคา300บาทนะคะ300บาทเองนะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม50บาทนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพระเนื้อมันๆกันเลยนะ ต่อไปมารายการที่15เลยนะคะ มารายการที่15เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์เบตงนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะคะองค์นี้นะพี่ๆคนไหนเป็นสายของหลวงปู่ทวดห้ามพลาดเลยนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะองค์นี้นะสวยงามเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะอันนี้ใต้ฐานนะคะพี่ๆ เก่าสวยกันเลยนะคะห้ามพลาดเลยนะราคา300บาทนะคะพี่ๆ300บาทเองนะคะ นี่เลยนะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่มด้วยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่16กันเลยนะคะ มารายการที่16นะคะเป็น พระปิดตายันยุ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะ องค์นี้เก่าๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะเผื่อจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ราคา300บาทนะคะพี่ๆนะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ เก่าๆเลยนะพี่ๆเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆราคาไม่แพงเลยนะ ต่อไปมารายการที่17กันเลยนะคะ มารายการที่17นะคะเป็นเหรียญใบสีกาหลวงพ่อไหลนะคะพี่ๆนะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆเก่ามากๆเลยนะคะองค์นี้นะเผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆกันเลยนะคะราคา300บาทนะคะพี่ๆคลิปนี้ราคา300บาททุกองค์เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนะอาจจะพูดติดขัดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะต่อไปมารายการที่18เลยนะคะ มารายการที่18เป็นหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ๆนะหล่อองค์นี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะข้างหลังสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆนะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะก็มาปิดไปได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะราคาจับต้องได้เลยนะคะ นี่เลยนะ ราคาไม่แพงเลยนะคะพี่ๆพระสวยงามพระเก่าๆกันเลยนะคะต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่19เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่ๆนะสมเด็จจิตรลดานะคะ นี่เลยนะคะเนื้อมันๆกันเลยนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะอาจจะถูกตาถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะหรือพี่ๆคนไหนชอบนะคะก็จัดไปได้เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ สวยงามเลยนะคะพระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะ ปิดไปได้เลยนะคะราคา300บาทนะคะแล้วแต่คุณชอบเลยนะอาจจะถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะ ต่อไปมารายการที่20เลยนะคะ รายการที่20เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะคะองค์นี้นะ นี่เลยนะคะใครเป็นสายของหลวงพ่อเงินห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆนะหาเก่าๆสวยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะแถมราคาแบ่งปันกันด้วยนะพี่ๆราคา300บาทเองนะคะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนะ หรือพี่ๆคนไหนสนใจนะคะทักเข้ามาขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะได้ที่ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่21กันเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่21นะคะเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ๆนะ เหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนี่พ.ศ. 2487นะคะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าอ่านพ.ศ.เขาถูกไหมนะคะพี่ๆถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะนี่เลยนะคะเผื่อถูกใจนะคะพี่ๆนะจัดไปได้เลยนะคะราคา300บาทจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม50บาทเองนะคะพี่ๆ ราคาไม่แพงเลยนะราคาจับต้องได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่22เลยนะคะ มารายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆเหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะมีการสึกตามการใช้งานนะ แต่ยังสวยงามอยู่เลยนะคะพี่ๆนะยังสวยงามอยู่เลยนะคะนี่เลยนะเหรียญเก่าๆกันเลยนะคะของหลวงพ่ออีนะใครเป็นสายของหลวงพ่ออีนะคะชอบสะสมเหรียญนะห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆราคา300บาทเองนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่เก่าๆกันเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่23เลยนะคะ มารายการที่23เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆนะพระกิ่งวัดสุทัศน์เก่ามากๆเลยนะคะองค์นี้นะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนกันเลยนะคะของตรงปก 100% เลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะ แล้วแต่คนมองว่าเก่าหรือไม่เก่าเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะคะ ถูกตาถูกตาถูกตาถูกใจก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปกเลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่24เลยนะคะ มาไวไปไวเลยนะคะพี่ๆวันนี้พระได้น้อยมากๆเลยนะ มารายการที่24เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆนะหลวงปู่ทวดองค์นี้เก่ามากๆเหมือนกันเลยนะคะเผื่อใครเป็นสายของหลวงปู่ทวดนะคะชอบเก็บสะสมนะของหลวงปู่ทวดเก่าๆนะคะพี่ๆจัดไปได้เลยนะราคา300บาทเองนะคะพี่ๆนะ300บาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ นี่เลยนะของตรงปก 100% เลยนะคะแต่ระหว่างในคลิปกับในรูปที่พี่ๆขอรูปเพิ่มเติมนะคะสีอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเพราะใช้แสงไม่เท่ากันนะคะพี่ๆนะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะต่อไปมารายการที่25เลยนะคะ มารายการที่25เป็นนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆนะนางพญาองค์นี้เนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนะดูได้ตามคลิปเลยนะคะว่าเก่าสวยขนาดไหนนะหนูมองว่าเนื้อมันๆสวยๆเลยนะคะหรือพี่ๆบางคนอาจจะมองว่าไม่สวยก็ได้นะคะหรืออีกกลุ่มนึงอาจจะมองว่าสวยก็ได้นะคะพี่ๆแล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะว่าเก่าสวยขนาดไหนนะ นี่เลยนะคะพี่ๆแต่ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปกเลยนะ นี่เลยนะคะเนื้อมันๆสวยๆกันเลยนะต่อไปมารายการที่26เลยนะคะ มารายการที่26เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมนะคะเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆนะ นี่ เก่าสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบเก็บสะสมเหรียญนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ จัดไปได้เลยนะ ได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะ ราคา 300 บาทเองนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะ หรือพี่ๆคนไหนอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาได้ที่ไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ ต่อไปมารายการที่ 28 กันเลย 27 กันเลยนะคะ มารายการที่ 27 นะคะ เป็นพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อนะคะ พี่ๆนะ เป็นเหรียญของพระอาจารย์ทองเท่านะคะ เหรียญเก่าๆกันเลยนะคะ พี่ๆนะ นี่ให้ดูด้านหลังเลยนะคะ ว่าเก่าขนาดไหนนะคะ พี่ๆนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเก็บสะสมเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ จัดไปได้เลยนะคะ ราคา 300 บาทเองนะคะ พี่ๆนะ 300 บาทนะคะ จับต้องได้เลยนะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ พี่ๆนะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆเก่าสวยงามเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ 28 เลยนะคะ มารายการที่ 28 เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆนะ สมเด็จองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ ใครชอบสะสมสมเด็จนะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะคะ สมเด็จเก่าๆสวยๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ พี่ๆนะ ราคา 300 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ พี่ๆใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่ม 50 บาทเองนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆกันเลยนะคะ สวยงามเลยนะ แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าเก่าสวยขนาดไหนนะ ต่อไปมารายการที่ 29 เลยนะคะ มารายการที่ 29 เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะ องค์นี้เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อออกแห้งๆมันๆนะคะ พี่ๆราคา 300 บาทเหมือนกันเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะ นี่เนื้อออกแห้งๆมันๆนะคะ พี่ๆหนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยกันเลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่ 30 รายการสุดท้ายเลยนะคะ มารายการที่ 30 เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆนะ พระผงองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ พี่ๆว่าเก่าขนาดไหนนะ หรือว่าบางคนอาจจะมองว่าไม่เก่าก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวหนูมองว่าเก่ามากๆเลยนะคะ พี่ๆนะ เก่าเนื้อแห้งๆเลยนะคะ มันๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ราคา300 บาทนะคะ ราคาถูกใจพี่ๆแน่นอนเลยนะคะ อ่ะวันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าน้องเปิ้ลพระเครื่องราคา300 บาทนะคะ ฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะ พี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกค่าส่ง 50 บาทนะคะ ใครโอนผ่านธนาคารจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ พี่ๆ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ